สวัสดีครับ วันนี้รายการคุณหมอขอชิมนะครับ จะขอผันตัวเองไปเที่ยวสมุยนะครับ ไปท่องเที่ยวสมุยนะครับ เป็นการส่งเสริมนโยบายรัฐบาลช่วยเศรษฐกิจท่องเที่ยวนะครับ ผมไปบางกอกแอร์เวย์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ gate แล้วนะครับ ก็ flight น่าจะเต็มนะครับ คนเยอะอยู่ครับ เห็นไหมครับ ได้อยู่นะครับ ก็ไม่ใช่สนามบินร้างนะครับ ตอนนี้ผมลงจากเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Peace Resort ที่สมุยนะครับ สถานที่พักเป็น beach pool villa นะครับ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวริมหาดนะครับ ในสระว่ายน้ำนี้ก็มีจากุชี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ทุกท่านเห็นเป็นบุ้ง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 ไหมครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะมาแช่ จากุชี่เล่นนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอ ให้ทุกท่านเห็นบรรยากาศที่พักคร่าวๆก่อน มาสมุยก็ต้องมา ดื่มน้ำมะพร้าวนะครับ สมุยมะพร้าวคู่กับสมุยตอนนี้ เย็นฉ่ำหอมชื่นใจสุดยอดมากครับ ใบเหลียงผัดไข่ครับ ใบเหลียงผัดไข่นี่เป็นอาหารลือชื่อของทางใต้นะครับ ขึ้นชื่อคนที่มาทางใต้นี่ก็จะต้องทานใบเหลียงผัดไข่นะครับ ลักษณะใบเหลียงผัดไข่ที่ดีจะต้องนุ่มนะครับ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ แล้วต้องหอมนะครับ หอมมากครับหอมขอลงรายละเอียดเกี่ยวกับหัวปลาต้มเผือกหน่อยนะครับ นี่ความลับเคล็ดลับของแม่ครัวครับเขาใส่ปลาหมึกแห้งเข้าไปครับทำให้น้ำซุปหวาน วันนี้คุณหมอขอชิมขอเปลี่ยนเป็นคุณหมอขอทัวร์ตอนนี้เราอยู่ที่ละไมวิวพอยต์นะครับ ก็เป็นที่ท่องเที่ยว เราก็ต้องซื้อบัตรเข้ามานะครับ แล้วตอนในบัตรเนี่ยก็จะมี เข้ามาใน complex ตรงนี้นะครับ ก็มีสปา fish spa นะครับ สปาเท้า และเดี๋ยวผมก็จะไป โรยตัวบนลวดสลิงนะครับ step ที่ 1 ขั้นแรกผมขอลองสปาเท้าก่อนนะครับ อันดับแรกก็จะจุ่มเท้าลงไปนะครับ <laughs> ตอนนี้ปลาทั้งหมดก็มาลุมถึงที่เท้าผมครับ <laughs> พอแล้ว สวัสดีครับ คุณหมอขอชิมตอนนี้อยู่ที่เขาป้อมนะครับ ตรงนี้เป็นสวนทุเรียนนะครับ กับสวนมังคุดนะครับ ทุกท่านพอเห็นไหมครับ ผมจะพยายามซูมให้เห็น อันนี้ทางนี้เป็นต้นมังคุดนะครับ นี่เป็นต้นทุเรียนนะครับ ขวาอีกนิดหนึ่งเห็นทุเรียนไหมครับ มีไม้ค้ำนะครับ ทุเรียนสมุยมีชื่อมากครับ เดี๋ยวเย็นอันนี้จะมาที่ภารกิจยิ่งใหญ่นะครับ mission ที่สำคัญมากครับ คือตามหาทุเรียนครับ ตอนนี้ผมมาถึงแล้วครับที่เขาป้อม มีสวนทุเรียนนะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ แต่ตอนนี้ทุเรียนยังไม่สุกนะครับ คุณป้าเจ้าของสวนเดินหายไปแล้ว มีสวนมังคุดด้วยครับ ด้านนู้นเป็นสวนมังคุดนะครับ คุณป้าบอกว่าทุเรียนจะสุกประมาณสิ้นเดือนนี้ครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่กับคุณป้าเจ้าของสวนทุเรียนนะครับ มีทุเรียนคุณป้าก็เลยให้ชิม
<chuckles>
ยังแข็งอยู่นะครับแต่ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ยังแข็งอยู่ค่ะ
คุณป้าครับ
ไอ้นี่70แล้วค่ะ
70แล้วครับ
ค่ะ
ครับ ขอชิมก่อนนะครับ
ค่ะ
หวานครับ
อ่า
ก็คิดว่าอีกแป๊บหนึ่งมันก็จะสุกใช่ไหมคุณป้า
ค่ะ มันเนี่ยที่ป้าบอกว่าปลายเดือนเนี่ยปลายเดือนกันยาเนี่ยมันจะ ใช้ได้เลย
โอเค
ทั้งหวานทั้งมันอร่อยมาก
ครับ เชิญทุกท่านมาเที่ยวนะครับป้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ต้นมังคุด เห็นลูกมังคุดไหมครับ เด็ดทานได้เลยนะครับ เอ๊ะนิ่มแล้ว เด็ดเลยครับ ขอชิมก่อนนะครับ มีที่นี่มี ทุเรียนถือว่าเป็นราชาแห่งผลไม้นะครับ มังคุดถือว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้ ราชายังไม่ได้ชิม เดี๋ยวขอชิมราชินีแห่งผลไม้ก่อนนะครับ สุดยอด ครับ ตอนนี้ผมไปสอยหมอน เอ้ยก้านยาวมาจาก ที่ตลาดนะครับ อยู่หน้าวัด เป็นสวนของเขาเอง เป็นก้านยาวสมุยนะครับ